เอียเสี่ยแม็กสมัครสมาชิกช่องผมหมดทุกคนต้องขอบคุณจริงๆนะครับเสี่ยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่คลิปผมช้ากว่าคนอื่นๆเขาคงจะแย่งผมเอาหมัดเก่งๆไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการชนะบอสไปหมดแล้วแหละเพราะฉะนั้นผมขอทำในสิ่งที่ยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำนั่นก็คือการเอา basic ชนะบอสมาเลยหนูสู้ได้ตลอดอยู่แล้ว มาเลยลุงวันนี้ผมเอา basic ซัดลุงนะชึบหมัด fake นะ ซัดหน้าไปจับใจน้อง fake อุ๊ยมันตันด้วยนะตะกี้ผมอาจจะปล่อยแม่งหมัดขวาไปเฮ้ยเจ้าชิบหายแล้ว อะไรล่ะลุง ฟาเดอร์บิงกัสวันนี้เป็นวันของเจ้านี่แหละกูโฉบเฉี่ยวกูเคี้ยวโคตรเกาะมันโลนะ stamina โอ้โหเกาะมันรีอย่างไวเลยทุกคนฮัลโหลตัวมึงโปรปะเนี่ยเฮ้ยเจ้า ซัดไปเกาะแตกนี่แน่ ซัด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  เกาะแตกแม่งไม่โดนไอ้เหี้ยมาอีกรอบ โอ้โหโทษทีนะ ชิบหายแล้วอีกบัตรปะเนี่ย โอ้โห โดนเข้า2ดอกติดทุกคนจังหวะนี้แม่งเอ้ยเจ็บชิบหายเลยโอ้ มา ใจเย็นใจเย็นอย่าแล่นหมัดขวาอย่าแล่นหมัดขวาค่อยๆคุยกันนะ มันจับทางได้ไม่ฉลาดโอ๊ยเซิร์ฟค้างเหี้ยค้างค้างโอ้ fake แม่งเอ้ยไม่โดนอ้าวถ้าผมสามารถโฮเลือดตอนนี้ได้ถึงแบบในจุดที่มันจะอาร์แลน ulti อ่ะบอกเลยว่าง่าย ขอเอา ulti มาเร็ว เดี๋ยวเล่นตีใส่เรา มาเลยน้องรักโอ้ ulti มาเร็วขอร้อง ulti มาเถอะ ได้น็อกก่อน ผมต้องทำให้เขา ulti ให้ได้ ulti ต้องมาแล้วแน่ใส่ไปก่อนเลยulti มา เรียบร้อย โดนเบสแล้ว <laughs> ตาคงตาเขียวอะไรเรียบร้อยเอ็งอยู่ในแผนการของพี่แล้วน้องชาย เสร็จกูละมึงเอ้ยชาร์จแบตก่อนลงไปนอนกองกับพื้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมลุกขึ้นมาใหม่ ulti เลย นี่แน่ เรียบร้อยตัดเลือดได้ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของฉันแล้วฟาเดอร์บิงกัส ไม่ยอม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  โอ้โหเฮ้ เรียบร้อยลงไปนอนซะนะจุ๊บจุ๊บมึงมาเตรียมก้มต่ำเตรียมก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำเรียบร้อยได้ต่อ โอ้โหหน้ายู่ เฮ้ยค่อยๆคุยกัน ยังหลบได้เหรอ จานโป คุณทำแบบนี้ได้ยังไงครับคุณบอกผมสิ เตรียมตบคำมากาคอมเมนต์นี่ รั่วใส่รั่วใส่ ถอย ทุกอย่างในการคำนวณของผม นี่เลยรู้ไหมอะไรโหกับฟาเธอร์บิงกัส Fearise ชุบแป้งทอดนี่แน่สงสัยมาตลอดเลยว่าด้านหลังนี่มันคือรอยอะไร โอ้ยเฮีย โอ้โหล่วงเลยเรียบร้อยแล้วกูเอ้ยไอ้หมัดขวานี่มันครึ่งหลอดจริงๆเลย หมัดขวาเอ้ยมันรีดเลือดกู แต่ในเรื่องผมกับเขานี่บอกได้เลยว่าเท่ากัน อันตรายมากครับแถวนี้ โอ้ย พี่บ้าปะครับพี่พี่บ้าปะครับพี่ ไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โห เดี๋ยวกูกลับมาใหม่มึงรอแป๊บหนึ่งรอบนี้ไม่ได้เรียกว่าแก้มือ เขาเรียกว่าแก้แค้นน้องรัก มึงมามึงมามึงมา มึงบอกความคับแค้นใจ อะไรก็ไม่รู้แม่งดีไปหมดโดนงัดขวาทีหน้ายู่เลยเดี๋ยวผมจะเฟกไปหน่อย เดี๋ยวผมจะเฟกไปหน่อย ก้มต่ำ งัดไปหนึ่งดอก อุ้ยบล็อกได้ เกือบแล้ว เข้าเฟสต่อยแล้วต่อยสวนได้นะครับเดี๋ยวรอเขาเข้าเฟสหลบ โอ้โหเลือดกูเหลือเท่ามึงแล้วมึงทำได้ยังไงวะ มาดอด ไอ โอ้โหหน้ายู่เลยแล้วเวลามึง skill มึงไม่เลือดลดด้วยเหรอวะ เฮ้ยมึงขี้โกงไปหน่อยเฮ้ย ค้าง ตะกี้ค้างเกือบตายโอ้โหตัวเล็กขี้โกงใช่ปะ ขอ character นี้ไปเล่นได้ไหมครับโอ้โหเจ็บใจจริงๆโดนแต่ละดอกดิฮือ มาครับซอยซอยซอย ก่อแตกย้ำหน้าหนึ่งที โอ้ยดีนะมันไม่งัดขวาใส่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงดีเลือดก่อนนะทุกคนโอ้โหพี่ชายค่อยๆคุยค่อยๆคุยโอ้โหเห็นแม่ นี่อะไรครับเนี่ยคุณบอกผมสิ โอ้โหหลบไม่ทัน อัดตบคืนหนึ่งทีเดี๋ยวมันมี ulti นะมันมี ulti ผมต้องโฮเลือดเติมไว้เยอะๆนะครับเวลามา ulti ผมจะได้ไม่ร่วงนะแล้ว โอ้มันไอ้เหี้ยทำสองรอบติด บ้าปะเนี่ย โอ้มาสามรอบติด เชี่ยเชี่ยเชี่ยค่อยๆค่อยๆขอโทษขอโทษขอโทษ อยู่ในคอมันกูอยู่ในคอมันเก่ง หน้ารูยู่เลย แต่นี้ไม่น่ารอดว่ะมาครับ skill ผมอาจจะไม่ชนะแต่ผมจะสู้สุดใจ เพราะเราเป็นคนไทยมาเลยงัด ถ้าตานี้ผมไม่ต่อยเขาสวนเลยแล้วผมรอหลบอย่างเดียวมีสิทธิ์ชนะนะครับ มันจะไม่สามารถ perfect รอบผมได้ ถ้าได้สัก20รอบติดนี่ชนะแน่นอน ไหวหรือเปล่าโอ้ย ชิบหายแล้วทุกคนโอ้ย กูแค้นมึงนี่บ่ายเลยว่ะไอ้เหี้ย หลังจากที่ผมแพ้บอสในรอบที่2ไปนะครับผมก็ใช้เวลากับบอสไปอีกพักใหญ่แต่ยิ่งผมลงบอสไปมากเท่าไหร่แทนที่ผมจะเก่งขึ้นผมกลับ ทำคะแนนกับบอสตัวนี้ได้แย่ลงสวนทางกับเวลาที่ผมใช้กับมัน จาก 2-3 เป็น 1-3 และเป็น 0-3 ผมสงสัยในตัวเองมากนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมทั้งที่ในแมตช์แรกผมเข้าใกล้คำว่าสมบูรณ์แบบผมแทบจะล้มบอสได้อยู่แล้วแต่ทำไมยิ่งผมพยายามยิ่งขึ้นมันกลับแย่ลงจนกระทั่งผมได้เข้าใจตัวเองนะครับว่าสิ่งที่ฉุดรั้งผมอยู่ก็คือความกดดัน ยิ่งผมกดดันตัวเองมากเท่าไหร่นะครับผมยิ่งทำได้แย่ลงถึงแม้ความกดดันจะเป็นสิ่งล้ำค่านะครับมันแลกมาด้วยระเบียบวินัยมันแลกมาด้วยความทะเยอทะยานแต่มันก็เอาสิ่งที่เรียกว่าความใจเย็นและความสบายใจที่ผมรักที่สุดของผมไปผมใช้เวลาไปพักใหญ่ในเกมนี้นะครับจนผมตระหนักได้ว่า ลึกๆแล้วผมกังวลมากแค่ไหนที่จะทำได้ไม่ดีในสายตาของผู้ชมถ้าวันหนึ่งผมไม่ได้เล่นเก่งเท่านี้ล่ะหรือถ้าวันหนึ่งเกมเปลี่ยนไปจนผมไม่เข้าใจมันอีกครั้งล่ะ หรือถ้าตอนนี้ผมไม่สามารถล้มบอสตัวนี้ด้วย basic ได้ล่ะ แต่ตัวผมก็ได้เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วมนุษย์อาจจะไม่ต้องเก่งที่สุด perfect ที่สุดหรือยอดเยี่ยมที่สุด หน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่งก็แค่ตั้งใจทำสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ให้มันดีได้เท่าที่มันดีได้ก็พอ และยินดีด้วยครับนี่คือตาที่ดีที่สุดของผมจาก5ตา Lemonshop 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 ร้านบริการการกด game pass แถม Robux ต้นแค่28 บาทแถมเติม255ได้1,000 Robux ไม่ซื้อไปได้แล้วปะวะ